สวัสดีครับ วันนี้จะขอแนะนำ นะครับ กรณีที่บางคนที่ขึ้นออนไลน์แล้วนะครับ แล้วก็ แต่ว่ายังไม่ใช้ สามพัน อยู่ทำให้ข้อมูลนั้นไม่ตรงกัน ทีนี้ เราจะมาใช้ออนไลน์นะครับ จริงๆจังๆแล้วนะครับ แต่ว่าข้อมูลนั้นไม่ตรงกัน ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบนะครับ ว่าข้อมูลระหว่าง LTAX สามพัน กับ ltax online ทำไงให้ข้อมูลนั้นตรงกันทุกอย่างนะครับ อันนี้คือ ltax online ส่วนตัวนี้คือ LTAX สามพัน นะครับ เราจะเปรียบเทียบยังไงให้ข้อมูลมันตรงกัน อันนี้คือข้อมูล LTAX สามพัน อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้คือข้อมูล ltax online นะเราจะมาเปรียบเทียบยังไงว่าข้อมูลระหว่างสองตัวนี้ตรงไหนที่ไม่ตรงกันตรงไหนที่ขาดนะครับ วิธีการนะครับก็คือไปที่เมนู ทะเบียนทรัพย์สิน ข้อมูลทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็เลือก อยู่หน้านี้ แล้วก็เปิดโปรแกรมเราขึ้นมา ให้ท่านเลือกไปเมนูนะแผนที่และทั่วไป ตรงนี้นะครับ แผนที่และทั่วไป แล้วเลือกคำว่าเมนูเปรียบเทียบข้อมูล แผนที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็เลือกเมนูคำว่า ทั่วไป เปรียบเทียบข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับโอเค ทีนี้เราเปรียบเทียบข้อมูล แต่อย่าลืมนะครับว่าตัว LTAX online นั้นจะต้องอยู่หน้านี้นะฮะเดี๋ยวจะทวนอีกรอบหนึ่ง ตัว LTAX online นะครับ จะต้องอยู่หน้านี้ เมนูทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สินเท่านั้นนะครับ เราถึงจะทำงานได้นะอันนี้คือทวนอีกรอบหนึ่งนะนะแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เมนูแผนที่ทั่วไป แล้วก็เมนูเปรียบเทียบข้อมูล เสร็จแล้วนะครับ ท่านเลือก การดึงข้อมูลก่อน ดึงข้อมูลจาก LTAX online ขั้นตอนตรงนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ ตามจำนวนเจ้าของทรัพย์สิน แล้วก็กดดึงได้เลยนะครับ กดดึงข้อมูล สักครู่หนึ่งโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลดึงข้อมูลเจ้าของทรัพย์สินออกมาให้นะว่ามีจำนวนกี่ราย แล้วก็จำนวนแปลงเท่าไหร่นะตรวจสอบข้อมูลอยู่ อันนี้โปรแกรมก็จะทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ข้อมูลนั้นจะดึงช้าหรือจะดึงไวขึ้นอยู่กับข้อมูลของเรานะครับ ว่าเราดึงข้อมูลไปได้ มีจำนวนเจ้าของทรัพย์สินเท่าไหร่นะอย่างของผมก็จำนวนเจ้าของทรัพย์สินก็คือ หกพัน อย่างเงี้ยนะอ่า สองพันหก นะโทษทีนะ สองพันหก โปรแกรมก็จะทำการดึงข้อมูลนะ รอสักครู่หนึ่งให้โปรแกรมดึงข้อมูลก่อนนะตอนนี้ผ่านไปแล้วหน้าที่หนึ่งนะโปรแกรมได้ดึงข้อมูลเรียบร้อย อันนี้ก็หน้าที่สองกำลังดึงอยู่นะครับสมมติว่าเราดึงข้อมูลจนให้ขึ้นคำว่าแล้วเสร็จกดขึ้นโอเคเลยนะครับ เราถึงจะหยุดนะครับ เมนูต่อไปนะครับก็คือ ไปเลือกคำว่าดึงข้อมูลจาก LTAX สามพัน ตัว LTAX สามพัน ท่านต้องเปิดด้วยนะครับ ท่านถึงจะดึงจาก สามพัน ได้ ท่านต้องเปิด LTAX สามพัน ด้วยนะ เราดึงข้อมูลจาก LTAX สามพัน อันนี้นะครับ ก็ให้โปรแกรมดึงข้อมูลมา เสร็จแล้วนะครับเราก็บันทึก Excel ที่เราดึงเข้ามาระหว่าง LTAX สามพัน กับ ltax online เราบันทึกออกมาไว้นะครับ ไว้แบบนี้ อันนี้คือดึงจาก LTAX online นะเราก็เซฟมาไว้ที่เดียวกัน ส่วนตัวนี้ดึงจาก สามพัน นะเราก็เซฟมาไว้ที่เดียวกันนะ สองตารางนี้นะครับเราก็จะเอาไปเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบข้อมูลนะว่าชื่อไหน ข้อมูลไหนไม่ตรงกันมั่งเราจะได้ไปเปรียบเทียบข้อมูลนะครับวิธีการนะครับเมื่อเราดึงจาก สามพัน และออนไลน์มาแล้ว LTAX online เราดึงมาเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็เซฟไว้นะเซฟไว้ เราจะเซฟไว้ตรงไหนก็ขึ้นอยู่กับบันทึกเป็นไปไว้นะครับ ผมอาจจะเซฟไว้คำว่า ข้อมูลเปรียบเทียบระหว่าง สามพัน กับ LTAX online นะครับผมก็เซฟไว้ทั้งข้อมูลทั้งสองอย่างตรงนี้ตามนี้นะครับข้อมูลที่เราดึงเราก็เซฟไว้ทั้งสองอย่างแล้วนะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ เมื่อเราได้ข้อมูลจาก LTAX online ก็ได้แล้ว LTAX สามพัน ก็ได้แล้วนะครับทีนี้เราจะนำเข้าไฟล์มา ไฟล์ก็คือเรียกคำว่าไฟล์ นะครับ ไฟล์ข้อมูลที่เราจะเอาเข้ามาบรรทัดแรกก็คือไฟล์ออนไลน์นะเราก็เลือกไฟล์ออนไลน์นะครับ ไฟล์ออนไลน์ก็คือชื่อนี้นะครับนี่นะมาจากออนไลน์นะครับก็คือไฟล์นี้ เราเลือกเลยนะครับไฟล์ที่มาจากออนไลน์เลือกอันแรกก่อน ไฟล์ต่อมานะครับไฟล์ที่สองก็คือไฟล์ที่มาจาก LTAX สามพัน ที่เราได้จากเมนูการดึงตัวนี้มา แล้วก็เราเซฟไว้เรียบร้อยแล้วเราก็เลือกไฟล์นี้ ก็ชื่อมันก็คือ LTAX สามพัน เห็นไหมครับ LTAX สามพัน แบบนี้นะครับเราก็เลือกไฟล์นี้เข้าไป พิมพ์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเมนูต่อไปนะครับก็คือคลิกตรวจสอบ ตรวจสอบคือเมนูนี้ตรวจสอบข้อมูลนะครับเราก็คลิกตรวจสอบข้อมูล แล้วก็รอสักครู่หนึ่งให้โปรแกรมทำการตรวจสอบข้อมูลก่อน โปรแกรมตรวจสอบแล้วเราก็อาจจะไปบันทึกเป็นไว้ที่เดียวกัน บันทึกเป็นไว้ที่เดียวกัน ผมบันทึกเป็นไปไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับก็บันทึกเป็นไว้ที่เดียวกัน ก็โอเคไปนะครับเสร็จแล้วเราไปลองไปดูนะครับว่า ข้อมูลที่เราได้มาจะเป็นยังไงนะเมื่อเรา ดึงมาแล้วไปดูข้อมูลนะครับที่เราได้มาครับ เมนูขึ้นมาก็คือผลของการตรวจสอบนะคือเมนูนี้นะครับไฟล์ Excel ที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเราก็เปิดดู ท่านก็จะได้ตารางนะครับที่มันมีลักษณะนะบอกไว้ว่าแปลงไหนตรงกันแล้วนะครับข้อมูลตรงกันแล้ว นะแล้วก็แปลงไหนที่ข้อมูลไม่มีในระบบนะ ทรัพย์สินไม่ตรงกันท่านก็ต้องไป ปรับระหว่าง สามพัน กับ LTAX online ให้ตรงกันนะครับถ้าตรงกันแล้วเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับอันนี้ ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันของผมนะครับเพราะว่าโปรแกรม LTAX สามพัน ผมผมใช้จริงแต่ว่า LTAX online นั้นผมยังเอาไว้ทดสอบอยู่ ก็อาจจะพวกนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ข้อมูลไหนที่บอกว่าข้อมูลไม่พบใน LTAX online เราก็ต้องไปเพิ่มเจ้าของทรัพย์สินก็เพิ่มชื่อเพิ่มอะไรเข้าไป ส่วนทรัพย์สินไหน ที่ไม่ตรงกันท่านก็ไปปรับข้อมูลให้มันตรงกัน นะระหว่างแปลงที่ดินหรือข้อมูลพวกนี้นะครับปรับให้ตรงกันระหว่าง LTAX สามพัน กับ LTAX online ท่านก็สามารถใช้ระบบของ การกรองนะการกรองก็คือกรองว่า ชื่อมันตรงไหนที่ไม่ตรงกัน ใช้ระบบกรองนะครับ ก็อาจจะใช้ตัวกรองดูนะครับ ว่าชื่อไหนไม่ตรงกันก็ เปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าแยกสัดส่วนออกมาให้ไปจัดได้ Excel เอาเอง แล้วก็ไปดำเนินการนะครับ ก็ เลือกเฉพาะส่วนที่ไม่ตรง ส่วนที่ตรงแล้วก็ไม่ต้องไปทำนะครับ ดังนั้นเราก็จะมีข้อมูลฐานข้อมูลไปให้เปรียบเทียบระหว่าง LTAX สามพัน กับ ltax online ในการทำงานนะครับ ดังนั้นคนที่ขึ้น LTAX online แล้วนะครับ ก็เอาเมนูนี้ไปใช้ในการเปรียบเทียบข้อมูล นะระหว่าง LTAX สามพัน กับ ltax online นะครับ วันนี้ก็ขออธิบายนะครับไว้เพียงเท่านี้ท่านที่มาอบรมก็จะได้โปรแกรมไปนะครับ ท่านก็ไปใช้งานให้ ตามที่ท่านวัตถุประสงค์ที่ท่านมาอบรมนะครับนำไปใช้งานให้ได้เลยนะครับ อันนี้คือโปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ท่านนำไปใช้งานนะครับ เพื่อให้ท่านทำข้อมูลได้ถูกต้องและตรงกันระหว่าง LTAX สามพัน กับ ltax online จะได้ตรงกันทั้งหมด นะเวลาประเมินภาษีจะได้ถูกต้องและตรงกันนะโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอ จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่นำข้อมูลเราไปใช้งานนะครับ